ครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาเปิดราคา พ่อพันธุ์นะครับ ดาวรุ่ง นี่ สายเนื้อครับ สายเนื้อ ล้วนๆเลยนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ นะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่เนื้อเต็มพันธุกรรมดีนะครับ พันธุกรรมชัดเจน น้องเบิ้งครับ เบิ้ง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 ป๊าด คุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับพ่อซื้อหยังครับ
ซื่อสนครับ
พ่อเยสนบ้านตำบลอำเภอพ่อ
บ้านโนนสะอาดครับ
ตำบล
ตำบลไผ่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์
นี่งัวน้อยตัวนี้ได้ยักปีแล้ว
ปีเศษๆครับ
ปีเศษๆ
ครับ
ป๊า ดมันเป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลต มีเอกสารมีใบมีหลอดบ่
มีครับเรียบร้อย
เอามาเบิ่งกันนะพ่อเอามาเบิ่งกันนะ เอาอยู่ในถุงไหมผมเบิ่งกันนะป๊าดพี่น้องครับนี่ครับ ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งก่อนเลยครับนี่ วันเดือนปีเกิดใบหลอดครบปัดนี่ ลูกช็อกโกแลตอายุตอนนี้ปีกว่านะครับคุณ นี่ช็อกโกแลตหน้าตานี่คือพอเลยพี่น้องอันเดียวกันกับพอเลยเบิง เบิง เบิงพุ่นล่ะเบิงแข้งเบิงขาเบิงต้นโตเบิงลำโตป๊าดไข่ บ่มีตำหนิเลยพ่อใหญ่เนาะ
บ่มีครับบ่มี
เบิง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  เอาดึงเราไปกันนะพ่อดึงเราออกไปออกเบิงท้ายกันนะ
เอาลงมา มา
ไปกันนะลูกเบิงท้ายย่างเพิ่นเบิงกันนะป๊าดเบิงเบิงท้ายเพิ่นไข่งามงามพุ่นล่ะเห็นบ่ ได้กินหัวอาหารบ่พ่อ
บ่ครับบ่
เลี้ยงธรรมชาติเลยบ่
ธรรมชาติเลยครับ
ป๊าด มันหันร่องคุ้มเบิ่เนี่ย หันมีอาการอยากคึกอยากหาวะ
อยากคึกอยู่เด้
อยากดื้อมีน้องเราบ่นี่ ก็ได้น้องเราบ่
ได้ตัวหนึ่งครับ
น้องตัวผู้แล้วตัวเมีย
น้องเมียครับ
โอ้โตเรานี่เป็นลูกช็อกโกแลตเป็นน้องตัวเมียตัวนี้ก็ประมาณอยู่17 เดือนนะพอเนาะ
ท่านได้ถึงว่า
ถึงบ่เหรอ
ท่านได้ถึงหรอก
ว่านี่ถึงซ้ำเนาะ
ครับ
นี่ พี่น้องเบิ้งไทยผมสะอ่อนไทย เบิ้งไข่เบิ้งไข่เบิ้งหาง ยกลาม เอาพอ ถ้าพี่น้องสิเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือไป คุ้มฝูงจังสิหรือให้เกษตรกร FC เขาเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์จังสิ มันมีราคาบ่พอนี่
35ครับ
35,000
ครับ
โอ้เป็นราคาห้อง
ครับ
ต่อรองได้จังหน่อยบ่
กะ จังคุยกันครับ
จังโทรมาคุยกัน
ครับ
นี่พี่น้องครับงัวตัวนี้ผมบ่เคยว่าสิขายจักเทื่อพี่น้องครับ ที่พอบ่ว่าสิขายจักเทื่อ พอดีผมมาถ่ายคลิปเราพี่น้องเห็นพี่น้องแล้วอยากเบิ่ง ผมก็เลยได้มาถ่ายพุ่นล่ะถ่ายนี่เป็นบักนาวตัดพุ่นล่ะ ป๊าดมาเลี้ยงงัวได้ดีครับแต่เนาะมึงเบิ่ง พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ
อยาก
ใส่ซื้อมันว่าจังไดพอ
โชคครับ
เจ้าโชค
ครับ
เจ้าโชคกาฬสินธุ์พี่น้องครับลูกช็อกโกแลตเป็นจังไดผู้ใดกำลังหาพ่อพันธุ์ที่ไปคุ้มฝูงตอนนี้เลย สีนี่โอ้โหแดงซ้ำงามบักคักเลยพุ่นล่ะสุดยอดเห็นบ่ อลังการงานสายดีสีนะครับ มานี่พอ คันพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องมักพี่น้องชอบ อยากให้พี่น้องติดต่อสอบถามนี่เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์
จำเบอร์เจ้าของได้ปะ
062ครับ
062
270
270
5365ครับ
5365มีจักเบอร์
096
096
764
764
6205ครับ
6205พ่อสน
ครับ
เอาติดต่อสอบถามกับพ่อสนมาเลยพี่น้องครับผมมีตำหนิจักบ่องความสูงอยู่ประมาณ130กว่าๆนะครับเป็นงัวน้อยเขาก็ได้10 กว่าเดือนน้องเขาก็ห่วม นี่เจ้าโชคกาฬสินธุ์ ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนมาซ่า ปิดการขายบ่ท่านราคาต่อรองกันเปิดไว้30,000กับ5,000ครับพี่น้องครับพูดสุดยอดเลยพี่น้องครับพูด เห็นบ่ พูดอ่ะ โอ้ยไข่ตรงเบิ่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 งพูดบาดนี่เห็นชัดเลยบาดนี่ไข่บุญหางนี่โอ้โหงามคักพูดละสุดยอดพี่น้องครับ